ก่อนหน้าพุทธกาล พราหมณ์เขาก็มีวิธีอาบน้ำของเขาบอกว่าน้ำล้างบาปได้พุทธองค์ก็เตือนถ้าน้ำล้างบาปได้มันก็ล้างบุญได้นะนี่ข้อที่หนึ่งสองถ้าน้ำมันล้างบาปได้กุ้งหอยปูปลานะหมดบาปก่อนมนุษย์เพราะมันอยู่ในน้ำเช่นกันลอยกระทงก็เหมือนกันนั่นแหละคิดให้ดีว่าลอยกระทงนะเราทำถูกวิธีไหมลอยกระทงนะตั้งจิตตั้งใจว่าอย่างไรอยู่ตรงนี้ต่างหาก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับช่วงที่หนึ่ง ซีรีส์คำ ครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของเราค่ะ วันนี้ค่ะเราได้นำเสนอเรื่องราวข้อคิดธรรมะเกี่ยวกับเทศกาลวันลอยกระทงนะคะหลายคนอาจจะมองว่าการลอยกระทงนะคะ เป็นการสืบสานประเพณีที่งดงาม แต่รู้หรือไม่ว่าเราสามารถเปลี่ยนการลอยกระทงค่ะ ให้เป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ได้ วันนี้ค่ะ หลวงพ่อทัตตชีโวจะมาให้หลักคิดกับเราในเรื่อง ลอยกระทงอย่างไรให้ได้บุญ รับรองเลยนะคะ คุณผู้ชมได้ฟังคำสอนช่วงนี้ของรายการจบแล้ว จะทำให้การลอยกระทงของทุกท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศลอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
เอาน้ำมาอาบ ถ้ามันล้างบาปได้มันก็ล้างบุญทิ้งไปได้ แต่ว่าเอาน้ำมาอาบกายสะอาดแล้วร่างกายไม่เหนอะไม่หนะความเย็นของน้ำช่วยให้สดชื่น แล้วรีบไปนั่งสมาธิ รีบไปสวดมนต์ รีบ ไปทำทานเพราะอารมณ์มันดี จะถือว่าอาบน้ำแล้วลอยบาปได้ก็ก็เอาก็ก็ก็ได้ แต่จริงๆมันอยู่ที่ความตั้งใจดีและการปฏิบัติถูกต้องตามวิธี โดยเหตุนี้การลอยกระทงก็เช่นกัน ลอยกระทงแล้วนะตั้งจิตเลย ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรของพระองค์มาอย่างไงนะ จนกระทั่งได้ตรัสรู้ แล้วพระองค์ก็หมดกิเลส พระทัยของพระองค์เบิกบานตลอดตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งเข้านิพพาน ยังไม่พอสอนให้ชาวโลกก็ใจเบิกบานตามพระองค์หมดกิเลสแล้วเข้าพระนิพพานเป็นพระอรหันต์ตามไปเยอะแยะ ถ้าจะลอยกระทง รำลึกถึงการ บำเพ็ญเพียรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าทรงมีขั้นมีตอนอย่างไร ซึ่งขั้นตอนต่างๆนะอยู่ในบทธรรมจักรนั่นแหละ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอยู่ที่นั่นแหละ แล้วก็ปฏิบัติตามนั้น ใจเบิกบานนึกถึงพระองค์ว่าปราบกิเลสยังไง อยู่ที่โคนโพเพียงลำพังแล้วปราบได้สำเร็จ ใจเบิกบานแล้วก็นึกถึงอะไร นึกถึงแสดงปฐมเทศนานะฟังอยู่ห้าท่าน บรรลุธรรมทันทีคือท่านโกณฑัญญะหนึ่งท่าน เออระลึกถึง การสร้างบุญสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือ ลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองซึ่งแถวย่านเมืองไทยเราเนี่ย Southeast Asia เนี่ยเดือนสิบสองเป็นเดือนที่ท้องฟ้า แจ่มใส ที่สุดในรอบปี บรรยากาศของท้องฟ้าแจ่มใสได้เดือนกระจ่างอย่างนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อประสูติวันเพ็ญกลางเดือนหกหน้าเดือนแจ่มใส ตรัสรู้เดือนแจ่มใส ปฐมเทศนาก็เดือนแจ่มใส วันนี้เดือนสิบสองเดือนแจ่มใส มองดวงเดือนแล้วก็เออ นั่นแหละดวงเดือนเหมือนดวงธรรมเอาดวงเดือนนั่นแหละน้อมแวบมาไว้ศูนย์กลางกายแทนดวงธรรมแล้วก็ถ้ามีอะไรที่เป็นมลทินกับพระเจ้าเคยล่วงเกินอะไรตอนมีอะไรก็ลอยตามน้ำตาม ตามกระทงเนี่ยนะไม่ต้องย้อนกลับมา มาขุ่นใจข้าพเจ้าอีกนะ คิดอย่างนี้ก็ได้บุญเยอะ หรือตั้งแต่นี้ต่อไปข้าพเจ้าจะรักษาใจของข้าพเจ้าเนี่ยให้ใสอยู่ในกลางกายเหมือนดวงเดือนที่เห็นอยู่บนกลางท้องฟ้าคืนนี้เนี่ยนะเคี้ยวข้าวก็จะรักษาให้ดวงสว่างสว่างอยู่อย่างเงี้ยสวดธรรมจักรก็จะให้เห็นอยู่อย่างเงี้ยจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกวาดวัดก็ให้เห็นใสๆสว่างสว่างอยู่กลางท้องอย่างเงี้ยจะถูบ้านถูเรือน แม้ที่สุดจะนั่งอึนั่งฉี่คิดว่าจะรักษาดวง ใสๆอยู่กลางท้องให้มาตั้งอยู่กลางกายได้บุญต่อเนื่องตั้งแต่ลอยกระทงจนกระทั่งไปนั่งอึเลยก็แล้วกันละ
ชาวพุทธควรใช้โอกาสทุกเหตุการณ์ในการหาเหตุสร้างบุญ การทำบุญไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เพราะบุญเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การลอยกระทงก็ควรถือเป็นโอกาสในการทำบุญเช่นกัน โดยเน้นการรักษาศีล เจริญภาวนา ทำสมาธิ เพื่อทำให้จิตใจสงบ และเป็นการปฏิบัติบูชาด้วยความเคารพ เมื่อจิตสงบ กิเลสจะถูกขจัดออกไป การลอยกระทงจึงไม่ใช่แค่การลอยของทางวัตถุ แต่เป็นการลอยกิเลสออกไปด้วย สำหรับข้อคิดธรรมะเรื่องลอยกระทงอย่างไรให้ได้บุญที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้มาให้หลักคิดกับเรา ว่าการลอยกระทงนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ลอยสิ่งของไปกับน้ำแต่เป็นการใช้โอกาสในการสร้างบุญค่ะ สิ่งสำคัญก็คือการรักษาศีล เจริญภาวนา การทำสมาธิด้วยใจที่ผ่องใส เพราะบุญนะคะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติบูชาด้วยความเคารพ การลอยกระทงค่ะ จึงเป็นการลอยกิเลสไปตามน้ำ เป็นการกำจัดกิเลสออกไปจากใจ ทำให้เราได้บุญทั้งกายและใจค่ะ ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ลอยกระทงในครั้งนี้เต็มไปด้วยบุญกุศลด้วยกันทุกคนนะคะสำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ บุคคลที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ได้ธรรมะความเป็นต้นแบบจากครูบาอาจารย์ ในเรื่องของการพัฒนาตนเอง และการเผยแผ่ธรรมะผ่านการสื่อสาร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยเนี่ย ก็น่าจะย้อนไปประมาณปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับมีลูกศิษย์วัดคนหนึ่งที่เขาเคยมาวัด แล้วปรากฏว่ามาปรารภกับคุณพ่อผมซึ่งเขาเป็นลูกศิษย์คุณพ่อผมเหมือนกัน ก็มาสอบถามว่าที่วัดพระธรรมกายเนี่ยอยากได้ อาจารย์สอนเรื่องการพูดเพื่อจะนำการพูดไปเผยแผ่ธรรมะก็เลยอยากจะเชิญพ่อผมมาพบหลวงพ่อธรรมะกับหลวงพ่อทัตตะซึ่งตอนนั้นไปพบครั้งแรกก็คือไปพบที่สนามบินดอนเมืองท่านกำลังจะบินไปที่เชียงใหม่ก็เลยได้คุยกันสักนิดหนึ่งครับหลังจากนั้นหลวงพ่อท่านก็นัดว่าให้มาพบที่วัดแล้วก็มานั่งคุยรายละเอียดปรากฏว่าได้คุยไปคุยมาแล้ว เห็นว่าหลักสูตรที่คุณพ่อผมจัดอบรมการพูดให้กับบุคลากรต่างๆทั่วประเทศน่ะมันน่าจะตรงกับสิ่งที่วัดได้เพราะว่าที่วัดน่ะสอนให้เรื่องเกี่ยวกับ นั่งนั่งสมาธิและความคิดแล้วปรับบุคลิกภาพแล้วแต่ว่ายังไม่มีใครที่มาสอนการพูดเพื่อจะใช้ในการเผยแผ่ธรรมเลยเมื่อคุยรายละเอียดเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วก็หลวงพ่อก็ได้เริ่มทดสอบให้มีการอบรมเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกรุ่นนั้นก็โอ้ยเป็นรุ่นแรกๆของอุบาสกของวัดเลยอบรมครั้งแรกที่สมาคมศิษย์เก่าเกษตรพออบรมครั้งแรกแปดวันหลวงพ่อทั้งสองท่านก็มานั่งฟังการอบรมตลอดทั้งแปดวันพออบรมจบท่านก็บอกว่าอาจารย์สอนได้ตรงกับสิ่งที่หลวงพ่อตามหามาเพราะฉะนั้นขอให้อาจารย์รับบุญนะ ก็เลยได้มีโอกาสมารู้จักวัดแล้วก็เข้ามาช่วยคุณพ่อในการอบรมพัฒนาบุคลากรตั้งแต่ปีสองแปดแล้วก็เข้ามานั่นก็คือได้รู้จักหลวงพ่อทั้งสอง แต่ที่จะพูดคุยกันมากๆหน่อยก็คือหลวงพ่อตะเพราะว่าจะเป็นเหมือนสายวิชาการกันและจะคุยถูกคอกับคุณพ่อก็จะแลกเปลี่ยนแนวความคิดกันแลกเปลี่ยนธรรมะกันศึกษาตรงไหนได้มาแล้วก็อยากจะนำมาบอกคุณพ่อเพื่อคุณพ่อจะได้ไปพัฒนาเบื้องต้นแล้วก็ไปเผยแพร่ต่อผมก็เลยได้มีโอกาสได้เรียนรู้ธรรมะจากหลวงพ่อทัตตะตั้งแต่ปีสองแปดจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ครับสิ่งที่เห็นความเป็นต้นแบบเลยก็คือ เบื้องต้นเลยนะผมได้รับการสอนมาจากคุณพ่อซึ่งคุณพ่ออยากให้ผมเป็นนักบรรยายก็เลยถ่ายทอดวิชาความรู้ที่สำคัญก็คือทฤษฎีที่คุณพ่อสอนน่ะเป็นทฤษฎีทรีซาวซึ่งทรีซาวน่ะเป็นทฤษฎีพัฒนามนุษย์ที่มีแม่บทมาจากธรรมะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่พัฒนามาจากมโนกรรมดีกายกรรมดีวจีกรรมดีมาเป็นทรีซาวเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้รับจากคุณพ่อก็จะเป็นรูปแบบของธรรมะที่ผสมกับวิชาการ คราวนี้พอเราได้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วพอมาได้พูดคุยกับหลวงพ่อตาก็เป็นสายเดียวกันก็คือเป็นธรรมะที่พัฒนาเป็นวิชาการเพื่อสามารถจะให้คนได้นำไปประยุกต์ใช้ได้ทันที เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เห็นต้นแบบว่าสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อทัตตะท่านให้มาก็คือ เวลาท่านทำอะไรท่านจะทำจริงและก็ค้นคว้าอย่างจริงจังจนกระทั่งเกิดความเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็ท่านก็สามารถจะถ่ายทอดจากความเข้าใจได้มันก็เลยทำให้ผมเห็นต้นแบบอย่างนี้ก็คือเวลาเราเราจะเป็นนักวิชาการในการพัฒนาคนน่ะพอเราหาหลักสูตรพอเราคิดค้นหลักสูตรขึ้นมาประยุกต์ธรรมะขึ้นมาแล้วก็มาแปลงเป็นหลักสูตรเมื่อไหร่ก็ตามน่ะ ก่อนที่จะบรรยายเราต้องพยายามทำความเข้าใจกับมันอย่างเต็มที่ก่อนว่าธรรมะนี้มันสามารถจะนำไปใช้กับการทำงานได้ยังไงธรรมะนี้สามารถจะนำไปใช้กับการพัฒนาตัวเองได้ยังไงบ้าง แล้วก็เลยติดอย่างหนึ่งก็คือต้องค้นคว้าค้นคว้าให้ลึกตรงไหนสงสัยก็จะขับรถมาถามหลวงพ่อเลยหลวงพ่อก็จะแนะนำให้หรือบางทีท่านคิดอะไรได้ขึ้นมาท่านค้นคว้าอะไรเจอท่านก็จะโทรไปหาแล้วก็เรียกผมเข้ามาพบในตอนนั้นนะฮะก็เลยได้มีโอกาสได้เรียนรู้วิธีการประยุกต์ธรรมะวิธีการแปลงแล้วก็แนวความคิดว่า เมื่อเรารู้ธรรมะแล้วเราไปบอกคนอื่นในฐานะที่เราเป็นวิทยากรสอนเนี่ยเราจะบอกไงให้เขาสามารถจะเข้าใจได้ทันทีแล้วก็สามารถจะธรรมะไปใช้ในการทำงานไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขได้เลยมันก็เลยทำให้เราเห็นเป็นเห็นความเป็นต้นแบบความเป็นนักวิชาการนะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งผมก็ทำทำงานสายอาชีพพัฒนาบุคลากรด้วยพื้นฐานธรรมะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสามสิบปีซึ่งไม่มีใครทำในประเทศไทยส่วนมากก็จะมีแต่หลักจิตวิทยาหรือหลักทั่วๆไปเวลาไปอบรมทีไรก็ตามเนี่ยถ้าไม่เฉลยก็ไม่มีใครรู้ว่าผมนำมาจากธรรมะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนอยากรู้เดินเข้ามาถามเขาก็สงสัยว่าอาจารย์หลักนี้มันคือหลักธรรมะใช่ไหมผมก็เฉลยเฉลยเขาฟังว่านี่คือหลักธรรมะเลยนะที่สามารถจะมาประยุกต์ใช้ได้ที่ดีได้ประโยชน์มากกว่านั้นก็คือ ในหลักธรรมน่ะผมสอนทั่วประเทศเลยแม้กระทั่ง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สอน แต่ในการที่เราสอนน่ะเขาก็เปิดรับเต็มที่นะฮะแม้กระทั่งต่างศาสนาก็เปิดรับเต็มที่เพราะว่าเรานำหลักวิชาที่เราค้นคว้ามาไปถ่ายทอดเขาน่ะ เป็นลักษณะของการถ่ายทอดเป็นเหมือนวิชาการที่เขาเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันไม่ได้มีการโน้มน้าวให้เขานับถือศาสนาเราเพราะนั้นผมไปสอนหลายที่ผมก็จะถามว่าฟังได้ไหมรับได้ไหม ทุกศาสนาที่ฟังก็บอกรับได้แล้วบางศาสนานี่อึ้งเลยตรงที่ว่าเขาเลคเชอร์เราเป็นสิบสิบหน้าเลยนะ แต่ว่าผมก็ถามว่าแล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกก็ไม่มีอะไรก็เป็นวิชาการที่สามารถจะนำไปใช้ได้ ทุกศาสนาสอนคล้ายๆกันและที่อาจารย์สอนมาก็ไม่ได้หมายความว่าในการสอนที่ต้องโน้มน้าวให้เขามานับถือศาสนาพุทธเราแต่ว่าเป็นหลักวิชาการที่เขานำไปใช้ได้ให้เกิดประโยชน์กับเขาจริงๆ
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์ค่ะ เราได้รับเกียรติจากดรจอมพลสุภาพ ซี อี โอ โรงเรียนสอนการพูดจอมพล ศูนย์พัฒนาศักยภาพมนุษย์ มูลนิธิสถาบันการพูดเพื่อการทูตค่ะ ได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ค่ะ ซึ่งท่านนะคะก็เป็นทั้งต้นแบบและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพ การสื่อสาร เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจธรรมะได้โดยง่ายค่ะโดยศึกษาธรรมะเหล่านั้นนะคะ อย่างจริงจังและรู้จริง แล้วจึงนำมาถ่ายทอด เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดธรรมะ นำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับวิชาการ และการพัฒนาบุคลากร เพื่อให้เข้าใจและก็นำมาใช้ในชีวิตจริงได้อย่างเหมาะสมค่ะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE VARIETY เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ